สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะมาชวนทำกับข้าวค่ะ เราไปผัดฟักทองนะคะ ค่ะ เราได้เตรียมฟักทองไว้ แล้วก็มีไข่สองฟองนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูสับด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปปอกฟักทองและเตรียมของนะคะ ถ้าเราไปปอกฟักทองมาแล้วนะคะ เราก็จะไม่เอาเล็กมากนะคะ เราจะเอาชิ้นประมาณเท่านี้นะคะ ค่ะ เอาพอสวยงามนะคะเนี่ยค่ะ อย่าบางเกินแล้วก็อย่าหนาเกินนะคะ ตามนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ชิ้นขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดมันยังใหญ่ไปเราก็ผ่าอีกได้ค่ะ ฟักทองสวยมาก ตรงนี้มันใหญ่อ้วนไปใช่ไหมคะ เราก็สามารถหั่นให้มันเล็กได้ค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ ทำไปดูไปค่ะ ใหญ่เกินไปแล้วก็หั่นครึ่งค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้มีกับข้าวที่อร่อยอร่อยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานแล้วดีนะคะ เพื่อสุขภาพ เด็กๆก็ทานได้ค่ะ ฟักทองนี่จะเป็นอะไรที่มีวิตามินมากนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็โอเคละ ได้แล้วเราก็เอามาใส่ในนี้เลยค่ะ หั่นต่อนะคะ อย่างนี้เลยเมื่อกี้มันใหญ่ไปใช่ไหมคะ อ่ะ อ่ะ แล้วเราก็หั่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันมีวิธีหั่นได้หลายอย่างนะคะ ง่ายๆไปเลยค่ะ เอาที่เราสะดวกนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือระวังมือด้วยค่ะ นิ้วมือนะคะ เราหั่นให้ดูตามนี้ก่อนนะคะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เตรียมครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราใช้ฟักทอง หกร้อย กรัมค่ะ หมู ยี่สิบ กรัมนะคะ ไข่ไก่ สอง ฟองค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง หนึ่งช้อนชา เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ น้ำมันเทใส่ลงไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ขอเอาหมูลงก่อนนะคะผัดหมูให้หดตัวนิดหน่อยนะคะ น้ำมันต้องเพิ่มอีกค่ะ อีกหนึ่งช้อนชานะคะ เราจะต้องผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุกง่าย แล้วเดี๋ยวมันจะเละนะคะ ค่ะ หมูเริ่มที่จะหดตัวแล้วนะคะ เราก็นำกระเทียมใส่ค่ะหมูกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ เอาไข่ลงค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เอาฟักทองลงเลยค่ะ ตามด้วยหมูเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ มันหอยค่ะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำห้าสิบกรัมค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เพื่อให้ฟักทองอ่อนตัวค่ะ มีน้ำแล้วเราก็ต้องเปิดไฟแรงนะคะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟอ่อนๆไว้นะคะ ให้ฟักทองอ่อนตัวนะคะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ เป็นอาหารที่แบบ อร่อยๆในบ้านค่ะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ เด็กๆก็ทานดีนะคะ ค่ะ กำลังเดือดมากเลยค่ะ คือเราเปิดไฟอ่อนนะคะ ตอนค่ะ ถ้าเปิดไฟแรงแล้วเดี๋ยวฟักทองเราจะเละนะคะ เราก็ต้องค่อยๆ อุ่นเข้าไปนะคะ ถ้ายังเห็นว่าฟักทองยังไม่ค่อยจะสุกเราก็เติมน้ำได้นะคะ แต่ก็อย่าเติมเยอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชิมค่ะ เอาไข่มานิดนึง แล้วก็เอาน้ำมาหน่อยนึงค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆไปนะคะ ทานกับข้าวอร่อยนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ ตามที่ เครื่องปรุงที่เราบอกไปอะค่ะ อันนี้ถือว่าทำเยอะมากนะคะเนี่ย ปกติเราจะทำครึ่งหนึ่งของอันนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตั้งไฟให้ให้เขาอ่อนๆอีกนิดนึงให้ฟักทองสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในชามค่ะ ใกล้สุกแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ น้ำก็แห้งแล้วนะคะ เอ่อ เนื้อฟักทองอ่ะ บางทีชิ้นใหญ่อ่ะ มันออกจะมีแกนๆอยู่ตรงกลางนิดๆนะคะ เราก็จะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้ไปนิ่มในในจานดีกว่านะคะ ค่ะ ได้ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามค่ะ มาค่ะ สวยนะคะ หน้าตาสวยทีเดียวเลยค่ะ ง่ายๆ แล้วเราก็จะมีอาหารนะคะ ที่ในบ้านได้ทานกัน ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันอีกทีนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ